สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับแรลลี่วัดไทย EP 17 นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าวัดหน้าพระเมรุนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในตอนนี้เราอยู่หน้าพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ดูพระประธานที่หน้าพระอุโบสถนะครับ อันนี้คือทางขึ้นพระอุโบสถนะครับนี้ รู้ได้ไงเป็นพระอุโบสถนะครับนี่ใบเขมานะครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอครับ
ครับ
อืม นี่เราจะไปที่ไหนครับผม
ไปพระอุโบสถครับ
อ๋อไป
ครับนี่พระประธานในโบสถ์นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ครับอันนี้คือบรรยากาศคร่าวๆภายในโบสถ์นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูพระวิหารนะครับซึ่งมี หลวงพ่อคันธราราชนะครับ มีอายุถึง 1,500 ปีนะครับ ครับอันนี้พระ คันธราชจำลองนะครับองค์ขวามือเนี่ยครับ ตั้งอยู่หน้าพระประธานในโบสถ์นะครับ การสร้างโบสถ์จะคล้ายๆกับที่นั่นนะครับ ทางภาคเหนือนะครับมีเสาสองข้างล้อมรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพระวิหารกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อคันธราราชนะครับในพระวิหารนะครับ หน้าทางเข้านะครับก็จะมีรูปจำลองพระคันธราราชนะครับ สององค์นะครับ ครับอันนี้ก็บรรยากาศคร่าวๆรอบวัดหน้าพระเมรุนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างให้ไหว้อยู่นะครับถ้าใครสนใจก็มาดูได้เลยนะครับมาชมได้เลยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับไปแล้วครับ